ทำไมเราต้องใส่เสื้อกลุ่มกันนะครับ เหตุผลของการใส่เสื้อกลุ่มมีอยู่มากมายนะครับ EP นี้นะครับเราจะมาบอกกันนะครับว่าทำไมต้องใส่เสื้อกลุ่มเวลาไปทำกิจกรรม หรือรวมตัวกันนะครับ อันดับแรกนะครับช่วยสร้างเอกลักษณ์นะครับของกลุ่ม เป็นการนำเสนอของกลุ่มมาให้เป็นที่รู้จัก หรือแม้แต่ในยามฉุกเฉินนะครับ ที่พลัดหลงกันนะครับในงานที่มีผู้คนจำนวนมากๆนะครับ เสื้อกลุ่มนะครับก็ยังช่วยให้เราสามารถตามหาสมาชิกหรือเพื่อนของเราได้อีกง่ายด้วยนะครับ อย่างที่2นะครับลายบนเสื้อนะครับบ่งบอกความเป็นตัวของคุณนะครับ เช่นตาสัญลักษณ์หรือโลโก้ ถ้าบางกลุ่มไม่มีสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ อาจจะใช้รูปภาพเป็นตัวบ่งบอกข้อเด่นในกลุ่มของคุณก็ได้นะครับ อย่างที่ 3 เลยนะครับ ประโยคที่สกรีนนะครับก็สามารถสร้างความสนใจนะครับให้กับเสื้อสกรีนได้นะครับ บางครั้งเสื้อกลุ่มของเรานะครับเป็นรูปแบบหนึ่งในการประชาสัมพันธ์กลุ่มนะครับได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ อาศัยคำพูดสั้นๆนะครับที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านไว้บนเสื้อนะครับ เท่านี้นะครับก็สร้างความประทับใจและความรู้สึกดีๆ จากเสื้อแก๊งตัวนี้ได้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจงานสกรีนเสื้อกลุ่มแบบนี้นะครับเป็นแก๊งเป็นก๊วนนะครับทางเรานะครับรับสกรีนเสื้อนะครับไม่มีจำกัดจำนวนนะครับ มีระบบสกรีนสีนะครับ DTG นะครับแบบด่วนไม่ต้องอัดบล็อกด้วยนะครับ ให้สีคงทนนะครับสอบถามกันก่อนได้นะครับ